วันนี้
เดี๋ยววันนี้ต้องดูว่ารองเท้ารุ่นใหม่ของ วี เอส จะช่วยผมช่วยเหลือน้องๆได้ป่ะ
โอเคครับผม
เราเข้าไปดูในช็อปของคุณท็อปกันเลยนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Sport โฟร์ นะครับก็ วี เอส นะครับมีรองเท้าตัวใหม่ออกมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับนั่นก็คือ วี เอส หนึ่งเจ็ดห้า นะครับก็ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าเป็นตัวบนๆอีกรุ่นหนึ่งนะครับของรองเท้าแบดมินตัน วี เอส นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราก็มีเฮียน้ำภูกิจนะครับนักพากย์แบดมินตันชื่อดังของประเทศไทยนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยรีวิวรองเท้าตัวนี้กันด้วยนะครับหลังจากที่กูท็อปกับเฮียน้ำเนี่ยลงไปตีเกมแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูว่ารองเท้าคู่นี้นะครับใส่แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวต้นคลิปเราไปดูรูปร่างภายนอกหน้าตาของรองเท้า วี เอส หนึ่งเจ็ดห้า กันก่อนเลยนะครับ ก็รองเท้า วี เอส หนึ่งเจ็ดห้า นะครับมีสองสีด้วยกันนะครับก็มีสีฟ้าขาวนะครับแล้วก็สีกรมท่าในตัววัสดุของผิวรองเท้านะครับก็คือ วี เอส ออกแบบมาให้เราเนี่ยสวมใส่ได้สบายนะครับระบายอากาศได้ดีด้วยส่วน upper นะครับทำมาจากผ้าทอสามมิตินะครับบวก ที พี ยู รองเท้าเนี่ยหุ้มเท้าเราได้อย่างดีนะครับสวมใส่สบายตัวพื้นตรงกลางนะครับใช้นวัตกรรมแผ่นใยคาร์บอนไฟเบอร์เกรดท็อปนะครับที่มีน้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงนะครับเพื่อลดการพลิกของฝ่าเท้านั่นเอง ตัวหุ้มด้านหลังรองเท้าก็เป็นรูปตัว U นะครับใช้วัสดุเพิ่มความแข็งแรงให้เข้ากับรูปส้นรองเท้าด้านหลังของเรานะครับลดอาการบาดเจ็บของเราเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับในส่วนพื้นยางนะครับก็เป็นพื้นยางเกรดดีนะครับทำให้พื้นเนี่ยเกาะสนามนะครับไม่ลื่นและสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือพื้นรองเท้าเนี่ยใช้แผ่น support กันกระแทกเกรดท็อปเลยนะครับ มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับช่วยป้องกันการบาดเจ็บของข้อต่อเนี่ยของเท้าเราได้ดีด้วยนะครับก็โดยรวมนะครับรองเท้า วี เอส หนึ่งเจ็ดห้า เนี่ยก็เป็นรุ่นที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ช่วงท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเฮียน้ำนะครับรองเท้า วี เอส หนึ่งเจ็ดห้า เนี่ยใส่ลงไปตีในสนามแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ feel ความรู้สึกนะครับเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวเราไปคุยกับเฮียน้ำภูกิจกันได้เลยนะครับก็เมื่อกี้หลังจากไปตีแบดกันแล้วนะครับไปออกกำลังกายกันแล้วเนาะเมื่อกี้
ครับ ครับครับ
ก็พอดีคุณท็อปทำรีวิวรองเท้ารุ่นใหม่นะครับ วี เอส หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยววันนี้คุณท็อปเฮียน้ำก็ใส่มาด้วยนะครับเดี๋ยวไปถามความรู้สึกว่ารองเท้า วี เอส หนึ่งเจ็ดห้า เนี่ยเป็นยังไงบ้างที่เฮียน้ำได้ใส่
ครับ
ครับ
ต้องบอกแบบนี้นะเนี่ย วี เอส หนึ่งเจ็ดห้า ตอนนี้ที่ออกมาคือถือเป็นรุ่นใหม่ของ วี เอส นะครับแล้วก็มีสองสีแต่ที่อย่างแรกก็คือทางบริษัทเขาก็จัดให้ผมสีฟ้าที่ใส่มานี่แหละ
อืม
เอาความรู้สึกแรกก่อนรองเท้าเนี่ยนะผมจะบอกแบบนี้ว่า คนที่เล่นกีฬาโดยเฉพาะแบดมินตันเนี่ยอย่างแรกก็คือต้องเรื่องพื้นรองเท้าก่อนเมื่อกี้ตอนผมลองคือผมเคยลองใส่รุ่นนี้เนี่ยใส่มาประมาณครั้งนี้เป็นครั้งที่สามเพราะว่าช่วงหลังผมจะตีแบดน้อยแต่พอได้ใส่แล้วเนี่ยครั้งแรกก่อนเลยที่ได้ใส่ปุ๊บเนี่ยเหยียบลงไปเนี่ยผมว่าพื้นตัวเนี้ยมันนุ่ม
พื้นใช่ใช่ อื ม อืม
ตรงส้นเท้าคุณท็อป
ครับ
พื้นนุ่ม ยังไม่ใช่ การตอบโจทย์ของรองเท้าที่ดีสำหรับผมนะ
อ่าครับ
และสำหรับว่าสำหรับเพื่อนๆหลายคนด้วยแหละ พื้นนุ่มแล้วอีกอย่างหนึ่งคือหน้าเท้า
หน้าเท้า
ภายในอ่ะเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยเวลาเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เคยเปิดร้านขายรองเท้า ผมจะให้ลูกค้าหรือว่าคนที่มาซื้อแล้วเลือกเนี่ยใส่เสร็จมัดเชือกให้เรียบร้อยเลยแล้วลองจิกเท้าดู
อืม
เท้าดูว่าเพื่ออะไรครับ เพื่อว่าหน้าเท้าเนี่ยเล็บเราหน้าเท้าเรานิ้วเรา
อ่าอ่าครับ บางทีมันชนมันเจ็บนะ
เออมันโดนรัดไหม วัสดุที่ใช้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันจะเจ็บ
อ่าครับ
แต่รุ่นนี้ผมลองครั้งแรกแล้ว ส้นเท้าผ่าน
ส้นเท้าผ่าน
พื้นที่รองรับตรงส้นเท้าผ่านนุ่ม นุ่ม
อืม
รองรับแรงกระแทกได้ดีนะครับ หน้าเท้าตรงด้านหน้าของรองเท้าภายในก็ไม่มีปมไม่มีรอยต่อของการตัดเย็บอ่ะที่มันจะทำให้เคยเป็นไหม
อืมอ่าครับ อ่าอ่าอ่า
ที่ เล็บหัวแม่เท้าหรือเล็บตรงส่วนไหนที่มันเหมือนกับรองเท้ากัดอ่ะ
จะ ใช่ใช่ อ่า
อันนี้ไม่มี แล้วก็พื้นก็ต้องบอกว่าส่วนส่วนของบริเวณหน้าเท้าอะครับบนบนน่ะด้านบนของรองเท้า ตัวนี้ก็ถือว่ามีความยืดหยุ่นได้ดี เพราะว่ามันเป็นพี
อืม
ยู ตัวนี้เท่าที่เห็นมันเป็นพียู
อ่าครับใช่ใช่
ไม่ใช่หนังแข็ง มันเป็น พี ยู แล้วก็มีผ้าด้วยถูกต้องครับแล้วก็มีผ้าด้วย
พียูเกรดพิเศษด้วยเนาะใช่ไหมรุ่นนี้ครับ
ในเรื่องของการระบายนะ ผมว่าก็ถือว่าดีใส่แล้วไม่หนัก
อ่า
คือมันน่าแปลกอย่างหนึ่งนะ เพื่อนๆคุณท็อปไม่รู้คุณท็อปใส่อยู่ด้วย แต่คุณท็อปรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า
ใส่อยู่ใส่อยู่เหมือนกันครับ
คือผมใส่แล้วอ่ะ คุณท็อปเราตีแบดมาตั้งนานรองเท้าเราก็ใส่มาหลายรุ่นหลายยี่ห้อด้วย
ใช่
ถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้าที่มีพื้นที่ support ดีๆแล้วหนา มันน่าจะหนัก ถูกปะถูกปะถูกไหมเพราะอะไรวะ
ใช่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 
มันจะต้องทำเรื่องของตัวผิวหรือตัว body ของรองเท้าอ่ะ ให้มันรองรับกับพื้นด้วยอะไรด้วย
อ่าใช่
แล้วยิ่งใส่ลวดลายเยอะมันน่าจะหนัก
อืม
อันนี้ไม่หนัก
อันนี้เบา
เออ นี่เบานะ
ใช่ใช่
นี่คือความรู้สึกผมนะ แล้วพอใส่ตีเกมแล้วด้วยเนี่ย อีกเรื่องเลยที่สำคัญน่ะ นอกจากรองรับแรงกระแทกแล้วอ่ะ ผมก็ลองมองว่า ต้องยอมรับว่าสมัยเนี้ย ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับแบดมินตันน่ะ ดีไซน์
ดีไซน์
สีสันถูกไหมถูกป่ะ
สีสันอืม อันนี้ก็สำคัญ
มีส่วนสำคัญมากนะ
ใช่ใช่
แล้วคุณดูเนี่ย
เลือกก่อนเลยเห็นปุ๊บ
อ่าคุณดูเนี่ยคุณดู
อ่า
วี เอส หนึ่งเจ็ดห้า ใช่ไหมรุ่นนี้
ใช่หนึ่งเจ็ดห้าครับ
หนึ่งเจ็ดห้า สองสีนี้เนี่ย คุณเห็นผ่านกล้องเห็นผ่านมือถือเนี่ย คุณอาจจะมองว่า เออ ก็สวยดี
อืม
คุณต้องของของจริง พอมาดูของจริงแล้ว เอ้ย สวยจริงว่ะ
อืมใช่ครับ
จริงๆนะนี่คือความรู้สึกผมนะ ผมใส่มาครั้งนี้ครั้งที่สามเอง แต่มันแปลก รองเท้าไม่ว่ายี่ห้ออะไร ผมใส่ทำไมผมเหนื่อยอะ เกี่ยวไหม
ไม่น่าเกี่ยวฮะ
<laughs> นะ แล้วคุณท็อปคุณท็อปรู้สึกไงกับรองเท้ารุ่นนี้บ้างอะ
เหนื่อย จริงๆท็อปเนี่ยเป็นคนน้ำหนักเยอะอยู่แล้วใช่ครับรองเท้าเนี่ย
ครับ น้ำหนักเยอะทำไมมองมาทางผมอะ
อืม
<laughs> นะ
ก็คือน้ำหนักเยอะเนี่ยเวลากระโดดเนี่ย
ครับ
ลงมาเคยใส่คู่เก่าๆเนี่ยเจ็บ
อืม
อ่าแต่ตอนหลังเนี่ยได้ตัวท็อปท็อปนะยิ่งตัวเนี้ยเนี่ยได้ลองใส่ตัวนี้ดูเนี่ย
ครับ
เคลื่อนที่ค่อนข้างดี
อืม
อ่า เวลากระโดดลงมารู้ว่ามันนิ่มอ่ะมันนิ่ม
คือพูดง่ายๆว่าเวลาเล่นแบดมินตันเนี่ยมีการเคลื่อนตัวมีการ take ตบลูกหรืออะไรแล้วแต่
ใช่ใช่
คุณท็อปรูปร่างสูงใหญ่ไม่ได้อ้วนแต่ว่าน้ำหนักตัวที่มันต้องมารองรับกับส้นเท้าเราอะนะ
ใช่ครับ
แล้วยิ่งไปเอาโอเคถ้าเกิดไปเจอรองเท้าที่ที่พื้นการรองรับไม่ดีอ่ะ มันจะมันก็มีแรงสะท้อนกลับมันก็จะมีปัญหาไล่ขึ้นมาเลย
ใช่ ใช่ ก็ที่บอกเมื่อก่อนเนี่ยมีเจ็บไล่เลยตั้งแต่เข่านี่โอ้โหสำคัญ
นะ อืม
อ่ารองเท้าไม่น่าเชื่อว่าทำให้เราเจ็บเข่าได้นะถ้ารองเท้าแบบ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องนะ ถ้าสำหรับผมนะถ้าเกิดว่าถามมาพูดตรงๆอ่ะคือ
อืม
ไม่ใช่ว่าเห็นว่าผมใช้สปอนเซอร์แบรนด์ วี เอส แล้วผมก็จะพูดอวยไปไม่ผมปากหมาอยู่แล้ว <laughs> ถ้าดีผมบอกดีถ้าไม่ดีผมก็บอกไม่ดีอันนี้ผมลองผมลองแล้วผมว่าโอเคแล้วก็ดีที่สำคัญเลยนะคุณท็อปสภาพเศรษฐกิจทุกวันนี้นะ
โอเคใช่
ตัวนี้ถือเป็นตัวท็อปกับราคาที่ไม่ถึง
เนาะ อ่าใช่ครับ
สองพัน บาทอะ
ใช่
สุดยอด
คุ้ม
สุดยอดสุดยอดนะผมว่าอย่างนี้ต้องรีบหาแล้วล่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ท็อปใส่เนี่ยถ้าดีเนี่ยท็อปบอกต่อ
อืมถูกต้อง
ถ้าไม่ดีเราขายด้วยแล้วคนใส่ไปไม่ดีเนี่ย
นะลูกค้ามาด่านะถ้าเราไปแนะนำของที่ไม่ดีเหมือนเราหลอกขายเขาอ่ะมันงั้นอย่างนั้นโดนด่า
ใช่ใช่ ใช่ครับ นี่จริงๆอยากได้สองสีนะแต่เกรงใจบริษัทนะครับเนี่ย
สวยนะแต่สวยนะ เนี่ยวันนี้ผมใส่สีฟ้า
<laughs> สีฟ้าอ่ะ
คุณท็อปใส่สีกรมท่านะครับหรือสีน้ำเงินเข้ม
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าวัสดุที่ทำมารวมทั้งดีไซน์การออกแบบ นะ
อืม
สวยการให้สีสันสวยเลยเห็นแล้วปิ๊งเลยบอกต้องบอกแบบนั้นเลยครับ
ใช่ ก็คืองานละเอียดด้วยดูการตัดเย็บค่อนข้างสวยงามไม่แบบ
ใช่ใช่ใช่ ก็เป็นว่าผมว่า วี เอส หนึ่งเจ็ดห้า รองเท้ารุ่นใหม่ของ วี เอส Sport Thailand เนี่ย ถ้าสำหรับผมนะผมให้ผ่าน
ผ่านท็อปให้ผ่านเหมือนกันใช่
ใช้ได้เลยคำว่าผ่านคือซื้อได้ดีไม่ใช่ผ่านไปเลยนะดีดีจริงแล้วก็ราคาก็คุ้มกับคุณภาพ
ซื้อได้ คุ้มราคาใช่ครับ ใช่
ถือว่าดีมากครับนะ ที่สำคัญหาได้ไหมอะที่ Thunder Sport มีไหม
มีที่ Thunder มีครบทุกไซส์ครับ
มีนะ อ่าต้องมาด้วย
สามสิบหกถึงสี่สิบหก
ถ้าใครใกล้ตรงนี้เป็นงามวงวาน ยี่สิบห้านะครับ
ยี่สิบห้าใช่ครับ
เพื่อนๆคนไหนที่ใกล้หรือคนไหนที่เล่นอยู่ที่สนามนี้แล้ววันนี้ผมมาสนามนี้ครั้งแรกโอ้โหรองเท้าก็นุ่มพื้นสนามก็นุ่ม
จะนุ่ม
เล่นแล้วสนุกเล่นแล้วสนุกนะ
อ่า
มาอุดหนุนกันได้ครับกับคุณท็อป
ได้ขอบคุณนะครับเฮียน้ำครับขอบคุณนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ก็เป็นอีกหนึ่ง รีวิวนะครับจากเฮียน้ำที่บอกว่าคู่นี้ผ่านเลยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทที่ร้าน Thunder Sport นะครับ